พลทหารมะอีลา โตะลู สังกัดหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 32 หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ หน่วยปกติสังกัดกองพันทหารราบที่ 7 กรมทหารราบที่ 3 กองพลนาวิกโยธิน ค่ายมหาสุรสิงหนาถจังหวัดระยอง ถูกคนร้าย 8 คนบุกใช้ปืนจี้ อุ้มหายออกไปจากบ้านพักของภรรยา ขณะที่เขาลาผลัดพักราชการ 6 วัน ตลอดหนึ่งคืนที่เขาถูกอุ้มหายไป เชื่อว่าเขาถูกอีกฝ่ายรีดข้อมูล บังคับให้เป็นสาย เพื่อเตรียมที่จะบุกโจมตีฐานทหารกองร้อยปืนเล็กที่ 2 บ้านยือลอตำบลบาเระใต้ อำเภอบาเจาะเป็นครั้งที่ 2 หลังจากที่ก่อนหน้านี้บุกเข้าไปถล่มฐานดังกล่าว แต่ไม่สำเร็จ และถูกวิสามัญไป 16 ศพ หนึ่งในนั้นคือนายมะรอโซจันทรวดี แกนนำคนสำคัญ คืนวันที่ 1 เมษายน พลทหารมะอีลาถูกอุ้มหายจากบ้านภรรยา ในพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส หากพลทหารมะอีลาไม่ยอมเสียสละชีวิตในคืนนั้น ก็คงจะเกิดความสูญเสียต่อกำลังพลเป็นจำนวนมาก หากเขายอมบอกความเคลื่อนไหวภายในฐาน และเป็นสายลับให้กลุ่มก่อความไม่สงบได้รับรู้ ผู้บังคับบัญชาบอกว่าพลทหารมะอีลาได้ปลดประจำการในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่เขาขออยู่ต่อเพื่อทำงานให้ประเทศชาติ และช่วยเหลือเพื่อนอีก1 ปี เนื่องจากรู้จักสภาพในพื้นที่เป็นอย่างดี สามารถคอยระวังเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเพื่อนได้ ดังนั้นการสูญเสียพลทหารมะอีลาจึงสร้างความเสียใจให้กับผู้บังคับบัญชาและเพื่อนทหารด้วยกันเป็นอย่างมาก แม้เขาจะเป็นทหารที่นับถือศาสนาอิสลาม แต่ความแตกต่างทางศาสนาไม่สามารถแยกความเป็นคนไทยของเหล่าทหารออกจากกันได้ ไม่ว่าศาสนาใด แต่พวกเขาต่อสู้เพื่อชาติไทย ผืนแผ่นดินที่พวกเขารัก พลทหารมะอีลาเลือกที่จะเป็นทหาร เพื่อทำให้บ้านเกิดในพื้นที่ปลายด้ามขวาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินไทย เกิดความสงบสุขอย่างแท้จริง นาวาโทธรรมนูญวันนา ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 32 หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ ซึ่งเป็นคนนำธงชาติไทยคลุมร่างที่ไร้วิญญาณของพลทหารมะอีลา และไปร่วมพิธีฝังศพ ได้กล่าวสดุดีต่อหน้าญาติพี่น้องที่มาร่วมพิธีฝังศพว่าพลทหารมะอีลาเป็นคนดีมาก กล้าหาญเสียสละ ซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติ ต่อผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน แม้ร่างของพลทหารมะอีลาจะถูกฝังอยู่ภายในสุสานสาคอ ตำบลสาคอบน อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานีบ้านเกิด โดยมีผู้บังคับบัญชา เพื่อนทหาร ครอบครัวและญาติพี่น้อง ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก แต่ชื่อและความเสียสละของพลทหารมะอีลา จะยังคงอยู่ในใจของเพื่อนทหาร และกองทัพไทยตลอดไป เขาคือวีรบุรุษมุสลิมที่ต่อสู้และเสียสละชีวิต เพื่อประเทศไทยอย่างแท้จริง
ดาวที่นะ ขอ ให้เธอหลับฝันดี คืนนี้ไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิตของฉัน